คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหวยลาวพัฒนานะคะเนาะนาคก็จะลง อ่า วันจันทร์นะคะแล้วก็วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะเนาะ แต่ศุกร์ที่แล้วนาคไม่ได้ลงนะคะเนาะพอดีศุกร์ที่แล้วน่าจะตรงวันพระ พระพระใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยว วันที่สิบเก้าอืมใช่ วันที่สิบเก้าตรงกับวันพระนะคะเนาะนาคปิดร้านนะคะก็ไม่ได้ลงนะคะอันนี้ก็คือ ก็มาดูนะคะเพื่อนๆพี่ใครชอบหลักไหนก็จับเอาได้เลยนะคะอันนี้คำเตือนจากช่อง อันนี้นะคะก็คือของงวดที่แล้วนะคะที่นาคทำแต่ก็ไม่ได้เอาลงนะคะเนาะ หวยออกห้าเจ็ดสามนะคะเลขล่างแปดห้านะคะแบบเดิมๆค่ะเพื่อนๆพี่ตัวเลขไม่มีอะไรเยอะนะคะแบบเดิมๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขไหลนะคะตัวเลขไหลนี่หมายถึงว่า คือมันเป็นตัวเลขที่มันไม่ได้คิดนะคะมันเป็นตัวเลขแบบ รอบโลกอะเนาะ แล้วก็ของงวดที่แล้วนะเดี๋ยวของงวดที่ออก เนี่ยค่ะอันนี้น่าเก็บไว้อยู่นะเนี่ย เนี่ย อันนี้ที่ออกแปดสี่หกเลขล่างเก้าแปดนะคะคุณพี่สี่หกอันนี้มันคั่วด้วยกันได้นะแล้วก็มีงวดไหนอีกที่นาคลงให้ อ่ะงวดนี้ งวดอันนี้คือของงวดที่แล้วอ่ะงวดใหม่ งวดใหม่นะคะ อันนี้ อันนี้คือของงวดใหม่นะ แต่ ตัวเลขนะคะส่วนมากอยู่ในล็อกนี้มันก็จะมีนะคะหนึ่งชุด แต่คือ ถ้าจะให้ตัวเลขมันเหลือน้อยนะคะเพื่อนๆในพี่ มันจะต้องเอาไปทำแบบ เหมือนหวยรัฐบาลไทยอะ ระบบล็อกสี่ล็อกหกอะไรประมาณนั้นน่ะแต่คือการทำของเขาคือมันก็จะยุ่งยากนิดนึงเนาะ และอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเอาอย่างนี้ไปก่อนเพื่อนๆพี่ก็ดูที่ล็อกในนะคะถ้าตัวเลขมันยังไม่ไปไหนคือตัวเลขในเนี้ยคือมันจะต้องมีละเนี่ยเหมือนมันก็ออกล็อกในมาอันนี้ก็ออกล็อกในนะ อันนี้ก็ยังมีล็อกในแล้วมันจะมีตัวล็อกนอกอยู่ อันนี้ก็คือล็อกในมันมาล็อกในนี้หลายงวดแล้วนะคะอันนี้ก็คือล็อกในเห็นไหมมันเป็นตัวเลขเดิมๆนะคะมันพี่ที่ที่เขาเอามาออกน่ะ อันนี้หวยออกอะไรเนี่ย ห้าสองหนึ่งเลขล่างแปดห้าแต่ก็ไม่แน่นะงวดนี้อาจจะเป็นตัวเลขเดิมๆก็ได้นะคะลอง ลองย้อนดูว่าเลขลาวมันออกตัวไหนมั่งแบบเดิมๆนะคะแต่นาคไม่รู้นะ แต่ก็ ก็คือดูประมาณในในเนี้ยค่ะเพื่อนๆพี่ในล็อกเนี่ยมันจะต้องมีหนึ่งชุด อันนี้ อันนี้ออกมาเลขล่างอันนี้มาบน อันนี้คือของงวดใหม่ อันนี้ตัวเลขไหล ไหลรอบโลกไหลประจำวันนะคะแต่นาคไม่รู้นะคะว่า คือตัวเนี้ยคือมันจะมาหรือมันไม่มานะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่มันไม่ได้คิดนะคะพี่มันเป็นตัวเลขที่ ไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณนะคะมันเป็นตัวเลขแบบนาคมองมองแบบเขาเรียกว่าอะไร คือตัวเลขของ ของรอบโลกกันเนาะอืมเนี่ยตัวเลขของรอบโลกอันนี้มองนะคะว่าคือมัน มันจะมาแนวไหนเนาะคะเนาะนาคก็เลยคัดออกมาเป็นตัวเลขไหลนะคะอันนี้ ของงวดนี้นะคะก็คือวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ยี่สิบสองป่ะยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะอันนี้คือของวันที่ยี่สิบสองนะคะพี่อ่าแคปได้เลยนะคะคลิปสั้นๆนะคะไม่ยาวนะคะก็ประมาณนี้นะคะพี่